อ่ะโอเคแหละ
มัดผมแล้วก็ค่อยไปห้องน้ำ
อย่าถ่ายบ้าง
กูถ่ายคลิปแม่อวยพรไว้ด้วย หามึงไม่รับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะมาต่อจากนี้
ไม่เห็นเลย ทำ mission รอเพื่อนมา กูโทรหากุ๊กไก่กุ๊กไก่บอกว่า
โอ้เสียตาถ่ายคลิปกันเอ้ยถ่ายรูป
อ้าว กูโทรหากุ๊กไก่กุ๊กไก่บอกว่าวุ้นเส้นน่ะมาแล้วกูเลยโทรหาวุ้นเส้นวุ้นเส้นบอกว่าเปล่ายังไม่มา
ก็เดี๋ยวกูจะถ่ายไปทำปกคลิป
โอ้
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไม่ใช่
พูดให้มันเพราะๆดิ
ขอโทษครับเราจะไป ไปไหนวะ สระบุรี
เออไปฟาร์มโคนมโชคดีมีชัย
ใช่เหรอวะ
เราจะไปดู ไข่มุกสำเร็จรูปกัน
ไข่มุกเขาทำที่นั่นด้วยเหรอ
ก็ขี้แพ้ไง
อ๋อ เหี้ย
ไปเว้ย
เชฟ คุยด้วยดีเชฟ ยิงมากยิงมาก ปีแรกม.1ปีแรกอ่ะ กูมาสายที่สุดอ่ะ เพื่อนโทรตามยิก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 20สาย
นอกนั้นเป็นกูหมดเลย
งงมาก
เหลือผู้อาหารสองคนนะคะ คือชัชดาพรกับพิริยดา เหลือสองคนใช่ไหม
แอมเอากระเป๋ากูลงได้ไงอ่ะ
อ้าวแอมมาแล้วเหรอ
กูเบี่ยงกระเป๋าลงอ่ะจะพบมือหนักกว่าเดิมอีก โทรไปหาชัชดาพรมาชัชดาพรบอกว่าเดี๋ยวจะไปเทสโก้โลตัส
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงทางรีสอร์ทกันแล้ว น้องแอมรีสอร์ทอะไร แอมรีสอร์ทนี่รีสอร์ทอะไร
มวกเหล็ก
พาราไดซ์รีสอร์ทค่ะ โอเค เราอยู่กันที่มวกเหล็กพาราไดซ์ เอาไหม
มวกเหล็กพาราไดซ์
เอาม่วงไว้เหรอ
ม่วง กูพูดเล่นไงโอ้โห
เออ โอเค เอาใหม่นะ
กูถอดมือกูทำไมกูต้องถอด
มวกเหล็กพาราไดซ์รีสอร์ทนะคะ เย้
มวกเหล็กต้องสั่นสะเทือน
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูบรรยากาศการกินข้าวบรรยากาศห้องอาหารกันเลยค่ะ
ไป ตอนนี้เขาปล่อย ค่ะ เขาปล่อยให้ทานข้าวนะคะ
รีวิวอาหารรีวิวอาหาร
นะคะไก่ย่าง3,000 ปีไก่
เชฟอยู่ข้างหลัง
หมายถึงอร่อยมา
อ๋อ
เป็นดั้งเดิมสูตรดั้งเดิม
เออ อ่ะรีวิวอีกรีวิวอีกอ่ะ
สูตรดั้งเดิมน้ำซุปนี่ก็แบบ
เชฟไปแล้วเชฟไม่อยู่แล้ว
ว้าว มันมาจากมหาสมุทรอันดามันพวกนี้
อ่ะ เค็มเหรอเค็มเหรอ
จืด มันมีแบบรสชาติของความ
แต่พนักงานอยู่ตรงข้างนี้
เก่าแก่นะ ผสมมันแบบ
มันกลมกล่อมมันกลมกล่อม
พริกไทยมีพริกไทยผสมโดดออกมาอีกทีนึง
มันหอมเนาะ
หอม
อืมกินโชว์ซะหน่อย พนักงานไปแล้ว
ฮะ
พนักงานไปแล้ว
จืดมาก อร่อยค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องอย่าใครจะเดินไปไหน
บล็อกคืออะไรไม่ได้บล็อกใครเลย เก็บไว้คนเดียวไม่ได้บล็อกใครเลย
วะ
รู้กันแค่6-7 คนนี่แหละไม่ได้บล็อกใคร น้ำจิ้มน้ำจิ้มรีวิวน้ำจิ้ม
เราแบ่งน้ำจิ้มมาแล้ว
ไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อก บล็อกกันแค่อิวเนี่ยแหละ เอาลองชิมน้ำจิ้มเนี่ยน้ำ
น้ำจิ้มชิมไปแล้ว
เป็นไงน้ำจิ้ม
รู้สึกมันซาบซวงนะคะ
มะนาวหมดสวนบอกเขาไป
มันแสบลงไปในคอพริกเหมือนแบบว่ากระดาษ A4 ใส่เข้าไปมันใหญ่มาก อร่อย
ปาพาน้องไปด้วย ไปนำหน้าไปเลย
อุลตร้าแมนมานี่เร็ว
ไม่ น้อง น้องน้องอิ๋วขา ไปกับพี่เสื้อแดงคนนั้นเร็ว <laughs> เดินไปแอลผู้ชายดิ สะดุดสะดุดดิสะดุด โอ้ย
กูรักความจริง สี่เมาเลย น้ำมนต์ไม่ได้ ไม่ได้